ครับเนื่องจากช่วงนี้มีลูกค้า ออเดอร์เข้ามาแล้วให้มัดหนังยางให้ด้วยนะครับ คราวนี้วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตวิธีการ มัดยาง กับแผ่นหนังนะครับซึ่งแผ่นหนังแบบธรรมดานี้ก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับ ก็มัดแบบทั่วไป ส่วนที่จะมีปัญหาคือ การมัดยางแบบห่อลูกนะครับซึ่งแผ่นหนังจะเป็นลักษณะดังนี้ นะครับ ยังไงก็จะสาธิตวิธีการเลือกยางโดยแล้วกันนะครับโดยยางที่ใช้นะครับ อ่านี่เลยครับ เค ดับเบิลยู นะครับยี่ห้อนี้เท่านั้นครับรับประกันคุณภาพนะครับ โดยเสร็จแล้วเราก็จะหยิบยางออกมานะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาไล่ยางดู นะดูว่าอันไหนนิ่มอันไหนแข็งอันไหนยางไม่ดีนะครับเราก็จะเลือกยางระดับปานกลางไว้ นะครับอันไหนแข็งเราก็แยกไว้ต่างหากเอาไปมัด อันไหนที่มันอ่อนหรือว่าว่ามีตำหนิยางเราก็ขัดทิ้งไปนะครับเสร็จแล้วเมื่อกองเสร็จแล้ว อ่าเราก็จะแบ่งไว้นะครับซึ่งเราจะมัดแบบสองข้อ แล้วแต่ว่าเราจะมัดข้อละเท่าไหร่นะครับ มัดข้อละสี่เส้นเราก็ใส่สี่เส้น มัดข้อละห้าเส้นเราก็ใส่ห้าเส้นนะครับเราก็จะแบ่งกองไว้ หลังจากแบ่งกองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาไล่ยางนะครับนี่คือวิธีการไล่ยางครับ นะครับ อ่าเราจะมาดูว่ายางมีตำหนิไหมเช็คอีกรอบ นะครับ ลองดูถ้ามีตำหนิยางยางเป็นเส้นขาวๆจุดขาวๆครับนั่นหมายว่ายางเสียเราก็จะไม่ใช้เราจะคัดออก นะไล่ดูเมื่อไม่มีปุ๊บไม่มีปุ๊บเรายืด นะครับ ยืดสักสามทีนะครับ อ่าไล่ยาง ทำเหมือนกันทุกอันครับ อ่าลองสอบดูอ่ายืด ตรวจสอบดูครับว่ามีไหม อ่าไม่มีแล้วยืดนะครับ อ่าครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมัดเข้ากับแผ่นหนังแล้วนะครับลองดูดีๆนะครับถอยหลังไปนะ อ่า เลือกยางมาเส้นหนึ่งครับ เลือกยางมาเส้นหนึ่ง นะครับ อ่าคราวนี้ผมลืมบอกไป ที่สำคัญนะครับ คนที่ไม่ค่อยชอบนิยมมัดยางประเภทนี้เพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่า ความแข็งของยางแต่ละอันเนี่ยมันเท่ากันไหมนะครับ ขั้นตอนที่เราไล่ยางเนี่ย เราไล่ยาง นะครับ เรากะเอาครับ กะน้ำหนักดูว่ายางเนี่ยแต่ละชุดเนี่ย มันเท่ากันไหมนะครับ ถ้าบางท่านยังกะกะไม่ถูกกะไม่ได้นะครับ ผมมีอุปกรณ์แนะนำ ตัวนี้ครับ ตาชั่งแขวนนะครับ โดยนะครับ อ่าเอามาเกี่ยวกับตาชั่งไว้ นะครับ เสร็จแล้ว ลองเย่อครับ กะช่องเห็นไหมครับ ช่องกระเบื้อง ถ้าบ้านใครมีกระเบื้องนะครับ เย่อปุ๊บ อ่า ลองมาดูตัวเลขครับ ดูตัวเลขครับ อ่า กะปริมาณตัวเลขเอานะครับ ให้ตัวเลขมันเท่ากันก็หมายถึงว่ายางมีความแข็งเท่ากัน ตากล้องมือใหม่มาก อ่าครับ เมื่อเราได้ยางที่เท่ากันแล้ว อันนี้ผมจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราจะเริ่มมัด ถอยหลังไปหน่อย อ่า นะฮะ แล้วนะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับ ใส่จากด้านที่หนังด้านหน้านะครับ มันจะมีหนังด้านหน้านะฮะ เห็นไหมฮะ กับหนังด้านหลัง หนังด้านหน้านะครับ ใส่ยางลงไป ดึง อ่าเมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับ ออกครับ นะครับ ยางนะครับ แบบนี้นะฮะ ลองดูดีๆครับ ขยับกล้องตามมือสิ ไม่ให้มือขยับตามกล้อง อ่า นี่นะครับ แผ่นหนังด้านหน้านะครับ หันไปทางซ้ายนะครับ หนังที่ด้านเป็นขุยๆนะครับ อยู่ทางขวานะครับ เอาด้านขวานะฮะ ลอดใต้รู นะฮะ ลอดกลับออกมานะครับ นี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วค่อยๆดึงครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงเข้ามา ให้หนังยางตรงนี้ อย่าหลุดออกจากออกจากตรงนี้ไปนะฮะ ให้มันอยู่ในนี้ไว้นะครับ ค่อยๆดึงปุ๊บ พอเริ่มพอดีสักนิดนึงนะครับ บีบครับ บีบมันเข้ามา บีบแล้วดึง อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วเมื่อเราทำทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะเป็นการห่อหนังแบบห่อลูกนะครับ ซึ่งวิธีแบบนี้ ถามว่าช่วยในการยิงให้แม่นขึ้นไหม ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ใช้วิธีนี้อยู่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ผมมัดยางแบบนี้ให้ไปนะครับ เราต้องการจะ ใช้ละขาด ต้องการจะมัดใหม่ก็ลองดูครับ ตามวิธีนี้นะครับ ก็มัดอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ